นะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ก่อนหน้านี้เราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับและผมได้มีการ ตำหนิสื่อมวลชน นะครับ ช่องหนึ่ง ค่อนข้างที่จะแรง ในการที่มีการ สร้างสตอรี่ในการเขียนบทละครขึ้นมา ในการเอา คดีน้องชมพู่เนี่ยก็คือเอาศพเด็กเนี่ยมาหากินเพื่อต้องการเรตติ้ง เพื่อต้องการ ความเป็นพิธีกรอันดับหนึ่ง เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ นะครับ จนกระทั่ง ช่างภาพของสื่อช่องนั้นก็ ออกมายอมรับความจริงว่าสิ่งที่ผมพูดนั่นคือความจริง แล้วก็ลาออกจาก สื่อช่องดังกล่าว ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า คดีชมพู่มันไปไม่ได้ นะครับมันไปไม่ได้เพราะหมอเนี่ย เขาไม่สอดรับกับชุดสืบสวนสอบสวน ดังนั้นคดีชมพู่เนี่ย ผมยังยืนยันนะครับว่า ไม่มีทางจับคนร้ายได้ นะครับ ดังนั้นหมอปลาก็ไม่ต้องมาออกมานะซีเรียสมากที่ผ่านมาคุณก็เดาทั้งนั้นแหละมั่วตลอด พรานป่าไม่ตายสุดท้ายพรานป่าตายไปแล้ว นะ อะไรอะไรก็ บอกว่าเห็นผีหมด ถ้าคุณเห็นผีจริงนะคุณมาดีเบตกับผมแม่หมอปลา นะผมมีวิธีพิสูจน์คุณง่ายๆเลยว่าคุณมั่ว คุณโม้นะ คุณต้องการเรตติ้งนั้นแหละมันคุณก็ไม่ต่างอะไรกับสื่อมวลชนหรอกต้องการเรตติ้ง ผมเรียนคุณก็ได้นะครับว่า ลุงพลเนี่ย วันที่น้องชมพู่หายไป ลุงพลเป็นหนี้ธกส.เป็นหนี้ไฟแนนซ์ไปถามลุงพลว่าจริงไหมที่ผมพูด นะ เจ้าหนี้เข้ามาตาม นะเจ้าหนี้ไฟแนนซ์มาตามเจ้าหนี้ธกส.มาตาม วันที่น้องชมพู่หายไป นะครับ ผมเรียนให้ทราบว่า ข้อมูลพวกนี้มันเรามีหมดเลย บังเอิญ DNA มันไม่มี ถ้า DNA มีลุงพลป่านนี้ลุงพลถูกจับไปแล้ว จากผู้ต้องสงสัยนะครับ วันนี้ DNA มันไม่มีของใครในหมู่บ้านกกอกอะไร นะ อย่าเลอะเทอะให้มันมาก หมอผีร่างทรงพระ นะต่างๆเหล่านี้ ทนายบางคนไปเกาะกระแสชมพู่ นะมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะเขาไปแล้วก็จับไม่ได้ นะ เราสงสัยพ่อค้ายาเสพติดแล้วก็ไปจับมาหมดแล้วเอามาตรวจ DNA ก็ไม่มี เราสงสัยคนที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้พยุง เราก็ไปเอามาหมดแล้วมันก็ไม่มี เราสงสัยคนนั้นคนนี้ก็เอามาตรวจหมดแล้วมันไม่ตรงกับ DNA ที่เป็นเส้นขน3เส้น ดังนั้น คำพูด จะพูดยังไงก็ได้จะโกหกยังไงก็ได้ แต่ศาลเนี่ยไม่รับฟังความ นะครับคำพูด มันจะต้องมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มามัดคนร้าย เพราะถ้าจับไปแล้ว มันก็เหมือนกับถูกกล่าวหาไปจับแพะ ระดับ ท่าน ว่าที่ผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข เขาไม่ทำงานสุกเอาเผากินแล้วครับ ระดับนักสืบปรมาจารย์ที่ส่งไปแต่ละท่านก็ฝีมือทั้งนั้น ชุดสืบสวนสอบสวน ระดับพระการทั้งนั้นส่งไป ถ้าเขามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ป่านนี้ เขาออกหมายจับไปนานแล้วนะครับ ไม่ปล่อยให้ อมรินทร์ทีวี หรือไทยรัฐทีวี เอาชมพู่มาเล่นเรตติ้งจนเละเทะไปหมด จนตำรวจต้องมาบ่นให้ผมฟัง นะครับว่าเรื่องนี้ สื่อเนี่ยนะครับ เอามาเล่นจน กลายเป็นละครน้ำเน่าเละเทะไปหมดเลย นะวันนี้ควรจะหยุดหากินได้แล้วนะครับ มันไม่มีหรอก จะไปจับลุงพลจะไปจับนรินทร์จะไปจับคนนั้นคนนี้ไม่มีหรอก มันเป็นเรื่องเต้าข่าวทั้งนั้นนะขายเรตติ้งไปวันๆชมพู่ตายฟรี ไม่มีโอกาสได้จับคนร้ายเพราะว่า DNA มันไม่ตรงกับใคร นะครับ สรุปง่ายๆคือคดีนี้ชมพู่ตายฟรี นะแล้วก็ไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ นะครับ ต่อให้เอามาเค้นสอบอะไร ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องเต้าข่าวทั้งนั้น มันไม่มีความจริงสักนิด นะครับมันไม่สามารถที่จะไปจับใครได้เพราะหมอ ไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ นะครับว่าชมพู่เนี่ย ตายด้วยสาเหตุอะไร ทำให้ชุดสืบสวนสอบสวนไม่สามารถที่จะเดินคลี่คลายคดีนี้ต่อได้ ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องส่งสำนวนไปให้พนักงานอัยการ ว่าเป็นคดีชก็คือชันสูตรการตาย ว่าตายผิดธรรมชาตินะครับโดยตายเองหรือมีผู้ทำให้ตาย เท่านั้นเองถ้ามีผู้ทำให้ตายนะครับก็ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ เมื่อครบ90วัน ก็ต้อง งดการสอบสวนชั่วคราวจนกว่าจะมีพยานหลักฐาน ขึ้นมาใหม่ถึงจะเอาคดีนี้หยิบยกขึ้นมาแล้วก็มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ในอนาคตข้างหน้าถ้าหากอีก2 ปีปีนึงนะครับแต่วันนี้ ยืนยันนะครับว่า ชมพู่ตายฟรี นะครับ นั้นจบได้แล้วนะครับพวกที่มาหากินกับน้องนะกับเด็ก พ่อแม่เขาก็เป็นผู้เสียหายเขาก็มีความทุกข์ทรมานอยู่แล้วที่ นะครอบครัวเขาต้องสูญเสียลูกไป แต่มีคนเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ไปทำธุรกิจนะทั้งสื่อทั้งใครต่อใคร นะเลิกสักทีว่าอย่างนี้ นะผมไป มุกดาหารเนี่ยผมก็รู้ว่าได้เรตติ้ง มีคนชวนผมไปเยอะแยะนะสื่อชวนผมไปทุกคน มีแต่คนอยากให้ผมไปเพราะไปก็คือ ได้เรตติ้ง ได้เขียนบทละครอีกหลายตอน แต่ผมไม่ไปเป็นเครื่องมือให้เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็ฝากทุกๆท่านในการเสพสื่อเสพข้อมูลข่าวสาร นะครับ ฟังให้ดีแล้วก็ ตรวจสอบ อย่าหลงเชื่อเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ คดีครูจอมทรัพย์ก็มาจากช่องอมรินทร์ทีวีนั่นแหละ ที่จากแพะ นะ ที่จากแกะกลายเป็นแพะก็มาจากอมรินทร์ทีวีแล้วก็ไม่เคยขอโทษพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศเลยในคดีครูจอมทรัพย์ ไปถามคุณพุทธอภิวรรณก็ได้ว่าคุณเป็นคนเปิดคดีครูจอมทรัพย์คนแรกและทำให้คนหลงเชื่อคุณทั้งประเทศว่าครูจอมทรัพย์นะครับเป็นแพะนะ วันนี้คุณก็เอาคดีชมพู่มาเล่นจนกระทั่ง เละเทะไปหมดจนลุงพลผมเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว นะเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์จากผู้ต้องสงสัยเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว ที่ผมพูดเนี่ยผมรู้ว่ามีแฟนคลับทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งลุงพลทั้งฝั่ง พ่อแม่น้องชมพู่แต่ถ้าไม่พูดความจริงให้ฟัง นะครับ วันนี้ ทุกคนก็จะทอดติดตามว่าเมื่อไหร่ชมพู่จะได้มีการถูกจับคนร้ายที่ฆ่าชมพู่จะได้มีการถูกจับนะ ทำให้สื่อพวกนี้ก็เอา คนนั้นมาปั้น ละครขึ้นมาอีกว่าจะมีการออกหมายจับจะมีการจับคนนั้นเอาคนนั้นไปสอบปากคำนู่นนี่นั่นตำรวจสอบกัน มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นไม่มีจริงผมบอกให้เลยไม่มีหรอกเขาหยุด คดีนี้ไปนานแล้วนะครับ ไม่มีใครทำงานคดีนี้แล้วเพราะว่า มันไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้เพราะหมอ ไม่สามารถพิสูจน์สาเหตุการตายได้ ถ้าหมอไปไม่ได้ทุกอย่างก็คือจบจำไว้เลยในคดีการฆาตกรรมสืบสวนสอบสวน นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนให้รู้นะครับว่า เรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจกันทั้งนั้น มันเป็นเรื่องของ การหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ โดยการแหกตาโดยสื่อมวลชน นะครับ ที่ต้องการเรตติ้งเท่านั้นเองโดยไม่คิดถึงคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของ คนตายคนที่เสียชีวิตที่เป็นเด็กอายุเพียงแค่3 ขวบเอง นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่า เห็นใจพ่อแม่ของเด็กบ้าง นะครับวันนี้ที่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมนะญาติพี่น้องก็ต้องตกเป็นจำเลยสังคม เดี๋ยวก็บอกหนูตายจริงหนูก็ยังอยู่เลยไปดูครับหนูก็ยังอยู่ปกติเหมือนเดิมนะทุกอย่างไม่มีหรอกครับนะเพราะหมอเขาไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ นะเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ นะกลายเป็นลุงพล fever นะกลายเป็นลุงพลซุปเปอร์สตาร์ ซึ่งจริงๆแล้วลุงพลน่ะคือผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกของวงการตำรวจแต่เขาไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับเขาจึงไม่สามารถออกหมายจับลุงพลได้ตอนแรกนะครับต่อมามันก็ไม่มีอะไรแล้วที่ ไปตรวจสอบจนครบถ้วนแล้วจนกระทั่ง DNA ไม่มีจึงไม่สามารถออกมาจับใครได้มีก็มีแค่นี้เองนะครับคดีน้องชมพู่อันจบนะครับที่ผมจะพูดให้ฟังเพราะอันนี้คือ รู้ลึกรู้จริงต้องที่นี่ครับไม่ใช่ สร้างสตอรี่มาถ้าผมเล่าเบื้องลึกนะผมบอกให้เลยว่า เจ๊งหมดอะพวกสื่อมวลชน รู้ทั้งนั้นแหละว่าจ่ายเงินให้ใครเท่าไหร่จ่ายยังไงจ่ายแบบไหนใครเป็นคนจ่ายจ่ายให้ใครยังไง นะครับในวงการตำรวจเขารู้กันหมดแต่เขาไม่อยากมีเรื่องปัญหากับสื่อไม่อยากทะเลาะกับสื่อเพราะว่าเขายังต้องพึ่งพาสื่อในการทำงาน นะแต่เขาฝากผมมาพูดแค่นั้นเอง นะครับว่า ขอร้องได้แล้วหยุดได้แล้วนะหยุดหากินกับศพได้แล้วนะมันทุเรศเกินความเป็นจริง นะครับ